สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราบันทึกยอดยกมาของลูกหนี้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ ดูที่เมนูหลักนะคะ เลือกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ จากนั้นกดที่ปุ่ม Workflow ด้านบนจะขึ้นเป็น Flow ขึ้นมานะคะ ให้เลือกที่ Set Balance Data ค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมา ประเภทเอกสาร BI ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เล่มเอกสาร 0001 ซื้อเชื่อ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ แล้วต่อมากดปุ่ม F3 หรือเพิ่มนะคะ โปรแกรมจะขึ้นเป็นหน้าจอเอกสารเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมาค่ะ เราจะมาเริ่มที่เลขที่นะคะ เลขที่จะใช้เป็นเลข 000001 04 ตัวค่ะ เลขที่อ้างอิงใช้ 77101 ส่วนวันที่นะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นวันที่ 24 เดือน 12 ปี 57 ค่ะ ต่อมาเรากด Enter ลงมาที่ชื่อแผนกนะคะ ให้กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ จะขึ้นเป็นหน้าจอแผนกที่ต้องการนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกแผนกไม่ระบุนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ แล้วกด Enter ลงมาที่ชื่อของเจ้าหนี้นะคะ หรือชื่อของผู้จำหน่าย ให้พิมพ์คำว่าบริษัทแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชนนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ กด Enter ลงมาค่ะ ประเภท VAT นะคะ เราจะเลือก 7% ต่อปีค่ะ ตรงนี้โปรแกรมรันไว้ให้อยู่แล้วนะคะ กด Enter ลงมาที่ยอดเงินยกมาสุทธิได้เลยค่ะ เราจะพิมพ์ยอดเงินเป็นจำนวน 43,000 บาทนะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะรันยอดเงินก่อน VAT มูลค่า VAT ขึ้นมาด้วยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมาแล้วนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ จากนั้นจะมีเอกสาร Invoice ค้างชำระยกมา 1 เอกสารนะคะ เลขที่ 00001 เลขที่อ้างอิง 77101 วันที่ 24 เดือน 12 ปี 57 ชื่อบริษัท Double A 1991 นะคะ จำนวนเงิน 43,000 บาท ถูกต้องนะคะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ